อ่าสวัสดีครับร้านเด่นชัยแอร์ประดับยนต์โคราชนะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับรถตู้นะครับมาจอดซ่อมแอร์คันนี้ทำอะไรบ้างนะครับ คันนี้ก็คือ หนึ่งเลยนะครับอ่าคอมใช้ของเดิมนะครับติดรถนะครับคอมเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับไม่รั่วไม่ซึมและกำลังอัดดีก็ใช้ของเดิมไปที่ทำอะไรบ้างนะครับเปลี่ยนแผงนะครับเปลี่ยนแผงเปลี่ยนสายใหม่ทั้งหมดครับสายเป็น อาร์ สิบสอง เปลี่ยนใหม่เป็นหนึ่งสามสี่หมดทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนตู้นะครับอ่าตู้ไม่รั่วนะครับแต่ว่าแตกแตกเกินการเยียวยาก็ยกเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเดอร์นะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวจะให้ ดูความเย็นก่อน ความเย็นตอนนี้ก็ลงที่เก้านะครับเมื่อกี้ลงไปแปดกว่านะครับ แล้วก็มาดูระบบการวางระบบ ระบายแผงของผมหน่อยหนึ่งครับ ผมก็จะใช้เป็นแผงลามิเนตซ้อนกันสองใบนะครับอันนี้วาง layer นะครับมี temperature อันนี้จะน่าเกลียดหน่อยนะครับเพราะว่าจะแยกไปเงี้ย <laughs> อ่ารุ่นนี้นะครับรุ่นนี้มันมันพับลมไว้บนไม่ได้เหมือนโตต้านะครับก็ต้องเอาไว้ด้านล่างนะครับ ไว้ด้านล่างแบบนี้อ่ะให้ดูกัน โอเคนะครับในด้านล่างแต่มองไม่เห็นแน่นอนนะครับบนแผงรุ่นนี้ด้วยพอไว้บนมันก็จะติดนู่นด้านในก็ไว้ไม่ได้ครับเลยไว้นี้ผมใช้วิธีวางซ้อนกันสองสองแผงนะครับอ่ะการระบายความร้อนเดี๋ยวมาดู low high นะครับว่าทำไมผมถึงทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู low high กันดีกว่าอ่ะ นี่ผมเอาเอา ถังน้ำยามาไว้ด้านในเลยนะครับ อ่ะไม่มีการราดน้ำนะครับดู low high ได้เลยครับคอมเดิมนะครับ high สองร้อยเป๊ะนะครับ ส่วน low ก็เกือบสี่สิบนะครับเกือบสี่สิบเลยนี่นะครับก็ยกถังน้ำยาไว้เลยเพิ่มความเย็นให้รถอ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูตู้หลังกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูตู้หลัง ว่าได้กี่องศา ตัวหน้าก็ ลงเลขตัวเดียวนะครับตัวหลังก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าได้ขนาดไหนอ่ะ โอเคครับ ตัวหลังก็สิบสองนะครับ สิบสองจุดแปด นะครับ สิบสองจุดแปด ก็ถือว่าโอเคนะครับกับตู้เดิมนะครับเป็นตู้ทองแดงเดิมติดรถนะครับติดติดติดรถมาเลยนะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนไปวาล์วก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับวาล์วหลังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ารอยเปลี่ยนมาแล้วก็ล้างให้รถพระไปประหยัดไปนะครับอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับรถตู้นะครับ ผมจะเน้น low high อย่างที่บอกเลย นี่นะครับผมจะเน้นเลย เพราะรถตู้เนี่ยคือต้องคุม high ให้ได้ถ้าคุม high ได้อะเรียกว่าสวยเลย นะครับอันนี้ไม่มีการราดน้ำนะครับผมใช้น้ำยาฟอร์เรนนะครับเพราะว่า นี่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็จะให้พระท่านมาเอารถนะครับโอเคครับ